สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสู่คู่สู่คนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี FC อีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ ค่ะ
สวัสดี FC ช่อง YouTube และก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนเบิร์ดสุภูสุขคนนะครับ พี่น้อง
ค่ะ
นะครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องค่ะ ติดตามซอยเบิงคลิปวิดีโอ ซอยแชร์คลิปวิดีโอเป็นกำลังใจเนาะ มีหยังทักทายกัน คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ ถ้าจะโทรหา ถ้าจะไลน์หา ติดต่อเป็นการส่วนตัวเบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิป และอยู่บนหัวปกของช่องนะคะ 0875955924 เดี๋ยวก่อนจะเว้าเรื่องหยัง ขอบคุณคุณยาย คุณแม่เนาะคุณแม่หยาด
คุณแม่หยาด
คุณแม่หยาด
สอนศรียา
ค่ะ จากผาอินแปลง เอราวัณจังหวัดเลยค่ะ
โอ้เอราวัณ ภูเขาเนาะ
เป็นอย่างสาวน้ำยืนคือบอกเบอร์โทรไปเบิ่งหัน เพราะว่ามื้อวานเนี่ย คุณยายหรือว่าคุณแม่บ่แน่ใจนะจะเป็นคุณแม่คุณยายเนาะเพิ่นโทรมาหา เพิ่นบอกว่าสาวน้ำยืนบอกที่อยู่ให้เจ้าหน้าที่พัสดุเพิ่นแหน่เพิ่นจะส่งแม่จะส่งบักขามไปให้บ่ายเขาว่าซั่น
เปรี้ยวว่ะ
เอ้ยไม่บักขามบ่ายเขาต้องเป็นบักขามหวานแหละเนาะได้รับแล้วเด้อค่ะคุณแม่เด้อขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณค่ะแต่ว่าเดี๋ยวว่าท่านได้แกะเบิ่งเด้อค่ะ
เด้อแม่เด้อ
คุณแม่
ขอบคุณในความหักแพงนะครับ
มีหน่อย ค่ะ เพิ่นว่าเดี๋ยวสิส่งบักขามไปให้บ่ายเขาว่าซั่นมามันคือหูใจเด้อ
แม่คือบนหนึ่งข่าวใส่มานำแม่
โอ้ยกระโพดไปเนาะ
แม่คือบนหนึ่งข่าวใส่มานำ
เออเขาสิหนึ่งเองดอกแม่เอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนะ
นี่ยังไม่ได้กินเลยนี่
เพิ่นว่า เพิ่นว่าสิส่งปากกามาให้ไหว้เขาว่าซั่นกันเลยนี่ล่ะก่อนที่จะเว้าเรื่องหยังต่อไปเนี่ยขออนุญาตเปิดกล่องแกะกล่องของขวัญ <laughs> ว้าดบักขาม
แสดงว่ามีสองสายพันธุ์เลยนี่
อ่ะแม่นบ่
พันธุ์เดียวพันธุ์เดียว
เดี๋ยว
ใส่ถุงไหม
เฮากะจะชิมเลยนะคะไว้คือเป็นตาแซ่บแท้ว้าดเนื้อเป็นตะล่อนดีค่ะแม่พี่น้องเอ๋ยอันข้าวเหนียวมาจากปั่นหนึงล่ะค่ะฮ้อนๆเนาะแม่ละว่าอ่ะให้บักขามบ๊ายบายเขาว่าซั่นหวานแห้งแซ่บ
หวานปะ
หวานแซ่บแล้วร่อนน้ำ
เนื้อดีแห้ง
แซ่บแห้งแม่ ขอบคุณค่ะ
เนื้อชุ่มแห้งแม่
อืม
มันคืออ่ะ
อยากกินน้ำมันพี่น้อง
อืมอืม
ขอบคุณเนี่ยหลายแล้วค่ะแม่เด้อขอบคุณเนี่ยหลาย
อืม
ได้รับแล้ว แซ่บอีหลีค่ะ เนื้อร่อนเนาะ
แม่
แซ่บเนาะนุ่มนุ่มแซ่บ
ปลูกไว้หลายอยู่บ่แม่
พันนี่แม่คะขอซื้อเพิ่มได้บ่
แม่ซื้อแหน่จัก 5 โลแม่
ขอซื้อเพิ่มได้บ่คะแม่ฮู้ซื้อว่าแซ่บเนาะคุณแม่เราแซ่บอีหลีเอาเดี๋ยวจังใดจะติดต่อกับแม่เรา
แม่แม่น
จากที่เรามาฝากเดี๋ยวสาวน้ำยืนสิโทรไปขอซื้อได้บ่ตานี่แซ่บเนาะแซ่บคือกันกับบักขามตอนที่เฮาไปถ่ายคลิปไอ
อืม แม่น
อยู่มุกดาหารของอาจารย์มาโนดเลยอ้าวแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บขอบคุณ
ของอาจารย์มโนช แม่น อัน
แม่หยาดได้หลายนะคะ จากเมืองเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้รับแล้วนะ แต่ว่าคลิปนี้สิเว้าเรื่องหยัง สิเว้าเรื่องพระเอกนี่ พระเอกความในใจบ่แล้วพระเอกหมอลำเพื่อนนี่แล้ว
พระเอกลิเก
วัดศิวดล
โอ้
บ่อยากเชื่อเลยว่า วัดศิวดลสิโพสต์แบบนี้
พระเอกหนุ่ม
ถึงครูสลาคุณวุฒิ
พระเอกหนุ่มเสียงเจิดจรัส
แมน
วัดศิวดล
แมน
เอาบ่แฟนสิเป็นให้
โอ้ยมักหลายเพลงนี้ม่วนหลาย
มักแห้งติดปาก
ม่วนหลายแมน เอาบ่แฟนสิเป็นไห้ว่าสิบอกให้ลูกชายฮ้องอยู่พี่น้อง ลูกชายจักสิเอานำหรือบ่ดอก <laughs> บอกว่า cover เพลงนี้ให้แม่แหน่นะเออเนาะไปพ่อลองเบิ่งเด้ออันมือกล้องลองเบิ่งเด้อ
น่าลองเนาะน่าลองเนาะเดี๋ยวไปยุเพิ่นเนาะ อืม อืม
อันลูกชายสาวน้ำยืนสิฮ้องให้บ่น้อวะ
อืม
เอ้าแต่ว่านี่บ่อยากเชื่อเลยว่าวัดศิวดล เพิ่นไปถ่ายรายการไปอัดรายการเนาะอยู่ทางช่องวัน 31 ในรายการดวลเพลงชิงทุนแม่นบ่
เมื่อวานนี้ตัวนี้
แม่นไปบันทึกเทปรายการดวลเพลงชิงทุนช่องวัน
อืม
31 ที่ตึก
ที่ตึก GMM อโศก
แกรมมี่
อืม
อโศกนะคะเพิ่นโพสต์ถึงครูสลาแบบนี้พี่น้อง
นี่
ที่สุดของชีวิตแล้วครับ เคยใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็ก ว่าครั้งหนึ่งในชีวิต จะได้มาร้องเพลงต่อหน้าครูสลาในนามศิลปินรับเชิญ ซึ่งวันนี้ผมก็ทำได้แล้วครับ ภาคภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ขอบพระคุณบอสโจ สอนุชที่ให้โอกาสบักลา ได้มาโปรโมทเพลงในรายการเด้อครับ ขอบพระคุณคอมเมนต์ดีๆ จากครูสลานะครับ ขอบคุณรายการดวลเพลงชิงทุนที่ให้โอกาสนะครับ ขอบคุณช่องวัน 31 ขอบคุณพี่ๆ ทีมงานทุกๆฝ่ายด้วยนะครับ หนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นติดแฮชแท็ก แล้วก็ติดแฮชแท็กไปถึงสอนุชนำเอาบ่แฟนสิเป็นไห้ว่าซั่น
สามเพลงพุ่นเด้สาวน้ำเงิน
ฮะ
สามเพลงพุ่นเด้นี่นี่นี่
ในรายการบอก
นี่เพลงที่หนึ่ง
เดี๋ยวนะ วันนี้เอาลงอ่านเบิ่ง
เอา แมน เอาบ่แฟนสิเป็นให้นี่
อ่า
เพลงที่สองจบแบบเท่ๆนี่
อ่าฮะ
เพลงที่สามยืนหนึ่งแมนเขายืนเมาแมนอาย
จะอยู่ในช่วงใดอีหยังจังใดนั่น
อืม
กะจังว่ากันไป
แล้วก็บัตตานี เพิ่นบอกว่าขอบคุณคอมเมนต์
ค่ะ
ดีๆจากครูสลาค่อยแห้งอยากเบิ่งไว้เด้อบัดนี้
มื้อใดนอนี่พี่น้อง
ออกอากาศมื้อใดน้อ
ฮู้แล้วบ่มื้อเนี่ย
เออ บ่ทันรู้
แต่ว่าเท่าที่เฮาเห็นเนี่ยก็คือบ่คิดว่าวัดศิวดลสิโพสต์ถึงครูสลาแบบนี้ว่าที่สุดของชีวิตแล้วครับ
สิเว้าสู่ฟัง มันเป็นความใฝ่ฝันของสมัยแต่กี้เนาะ ว่าแม่นผู้ใดที่อยากเป็นนักร้อง
ค่ะ ค่ะ
ที่มีความฝันอยากเป็นศิลปิน
ค่ะ
โดยเฉพาะลูกอีสานบ้านเรา
ค่ะ
ในเขตเนี่ยภาคอีสานเนี่ย
ค่ะ
ผู้ใดก็มีความใฝ่ฝันแต่แนวนี้เดะแต่กี้ อยากร้องเพลงให้ครูฟัง
อยาก อืมค่ะ
อยากให้ครูได้ฟังแล้วก็ให้ครูได้
ได้คอมเมนต์
คือได้คอมเมนต์ได้สั่งสอนก็คือแต่กี้เห็นบ่
ได้แนะนำได้ให้คำแนะนำแม่นบ่
ตอนครูมา
อืม
งานหน้าศาลแม่ฮันนี่ก็สิมีจะมีลูกหลานศรีสะเกษอุบลในเขตนี่ล่ะ
อืมๆ ก็จะไปหาอยู่หลังฮ้านแม่น
มาหา ก็สิมาฮ้องให้เพลงให้ครูฟังเป็นแถว <laughs> แม่น
ครูบาอาจารย์หลายๆท่านก็จะพาลูกศิษย์มาจั่งซี้นะคะ
แม่นแม่นเออนั่นล่ะ
สมัยแต่กี้ก็แม่นแม่นอีหลีพี่น้องแม่น
ผู้ใดอยากเป็นแต่มันก็บ่ได้เป็นได้เบิดซุคนแม่นบ่สาวน้ำยืนแม่น
แม่น แม่ นมันก็บ่เป็นได้เบิดซุคนคือสาวน้ำยืนจั่งซี้พี่น้อง
อืม
ตอนสมัยแต่กี้จัดรายการอยู่กับครูเนี่ยก็ถามว่าครูคะหนูร้องเพลงได้บ่คะครูคะแบบหนูนี่เป็นนักร้องได้อยู่บ่คะคำตอบชัดเจนแรงตอนนั้นครูสลาว่าบ่ให้จัดรายการนั่นล่ะดีแล้ว
โอ้ชัดเจน <laughs>
อันนี้คอมเมนต์มาตั้งแต่สมัยใดแล้ว10กว่าปี20ปีแล้วพี่น้องนี่คือเรื่องจริงฮะ
ยินบ่สาวน้ำยืน ครูตอบมานะคันเป็นไอ้
ก็แม่นความเพิ่นอีหลีเดะ
เก๋ คันเป็นไอ้เก๋
เก๋ใด
ไอ้เก๋ไอ้แอดดี้เด้
เก๋ใด อ๋ออ้าย
เลาสิว่าโอ้ชัดเจน <laughs>
คือครูเว้าจั่งซี้อีหลีเคยถามครูอีหลีพี่น้องค่ะถามครูอีหลีว่าอันคือหนูนี่เป็นนักร้องได้บ่คะครูว่าจั่งซี้ครูตอบชัดเจนแรงพี่น้องค่ะบอกว่าบ่ได้เป็นนักจัดรายการวิทยุนั่นล่ะดีแล้วเลาว่า
อืม อืม ซึ่งมันก็เป็นแนวนั้นอีหลี
แล้วก็จากวันนั้นถึงวันนี้ก็คือเป็นนักจัดรายการวิทยุ
อืม แต่กี้ตอนเป็นนักจัดรายการเนาะ
คือเพิ่นว่าอีหลี อา จ้ะ
เขาเจ้ามาจ้างหมอลำก็เอาสาวน้ำยืนไปเป็นพิธีกรลางงานก็ให้ฮ้องเพลงหน้าเวทีอัน
ก็ต้องอยู่จั่งซี้
มือกลองนี่สับมือจนปวดแขนเบิดจั่งซั้นมันบ่ลงร้อง
พี่น้องเป็นคนที่ร้องเพลงบ่ตรงคีย์อีหลีซำพ้อเนาะครูเลาซ้อมสอด
บ่ บ่ได้เบิ่งคนบ่ได้เบิ่งอันพี่น้องที่มาเบิ่งเดะเบิ่งแต่มือกลอง
ซำพ้อเนาะครูเลาซ้อมสอดนี่ล่ะพี่น้องค่ะบ่อยากเชื่อเลยว่าวัดศิวดลก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีความฝันแล้วก็อยากจะร้องเพลงในฐานะศิลปินรับเชิญต่อหน้าครูแล้วก็อยากให้ครูให้คำแนะนำให้
<laughs> มันก็เป็นแนวนั้นอีหลี อืม
คอมเมนต์ในเสียงฮ้อง หรือว่าในเพลงที่ฮ้อง มื้อนี้ก็เป็นจริงดังฝันคือว่าเนาะ
มันเป็นความใฝ่ฝันของเด็กน้อยคนหนึ่ง
พอเห็นโพสต์นี้ก็เลยอยากเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังค่ะ แล้วสาวน้ำยืนก็เชื่อว่าพี่น้องก็น่าจะซอยกันเป็นแฮงใจเนาะ ถ้าเทปนี้ของวัฒน์ ศิวดล เอาบ่แฟนสิเป็นไห้ว่าซั่นนะคะ
รอฟัง รอเบิ่ง
แม่น แต่เพลงนี้ม่วนอีหลียอมรับ
ช่องวัน 31 นะครับดวลเพลงชิงทุน
จ้า จ้า เอ้า หรือว่าผู้ใดพี่น้องคะ ลูกหลานผู้ใดเคยมีความฝันหรือว่าความรู้สึกแบบนี้ อยากครั้งหนึ่งในชีวิต อยากฮ้องเพลงในฐานะศิลปินรับเชิญต่อหน้าครูสลาแบบนี้บ่ ลองคอมเมนต์เบิ่งเนาะ หรือว่าเป็นความฝัน เป็นความหวัง หรือว่าข้อยเฮ็ดได้แล้วแบบนี้คือกันจังซี้เนาะ ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ สำหรับคลิปนี้รายงานโดย
กิน
นักร้องเสียงไหลไปหน้า
<laughs> เดี๋ยว กินข้าวบ่ายบักขามซะก่อน เป็นหยังล่ะ จังเฮ็ดคลิปต่อไป
นักร้องเสียงไหลเนาะ
กินข้าว หาข้าวฮ้อนๆ มาเบิ่งล่ะจักปั่นจ้า
ขอบคุณแม่ยาเด้อ
ขอบคุณค่ะแม่ จ้า